ตรงนี้สวยกว่า ขวามือ ลานกางเต็นท์ ว้าว ตรงนี้นี่ว้าวมาก ยินดีต้อนรับ สู่ยอดดอยผ้าห่มปก สวยจริง นี่ขนาดแบบ กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ มาดูสิ นี่เราอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างบนนี้คงจะสวยสุดๆไปเลยนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คือแฟชั่นเดินป่าเนี่ย ใส่ทุกอย่างเลยที่มีนะ ชุดกระโปรงด้วย เสื้อด้วย ทั้งหมดนี่ประมาณ3ตัวแล้วมั้งเนี่ย กางเกงอีกต่างหาก เพราะว่าที่ยอดดอยผ้าห่มปกเนี่ย เป็นเขาที่สูงอันดับ2ของเมืองไทยนะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะหนาวขนาดนี้นะ ในเดือนกุมภาพันธ์ จัดว่าเป็นเขาที่แบบ คือนอนแล้วมันหนาวเลยอะแต่มันไม่มีลมนะ แต่ภูกระดึงอะ ห่มผ้าห่มมันก็ยังมีความอุ่นเย็น แบบลดเย็นลดอะไรได้ ที่นี่รู้สึกว่า มันหนาวอย่างเดียวเลย <laughs> ครั้งหน้ามาเนี่ย ขอถอย เขาเรียกอะไรอะถุงนอนแบบ ขนเป็ดขนห่าน ขนมิ้ง โอ้โหเวอร์ <laughs> ก็คืออยากจะได้แบบถุงนอนแบบ อุ่นๆกว่านี้นะ ครั้งนี้นี่ไม่พอนะคะ ยอดดอยผ้าห่มปก นี่คือจุดลานกลางเต็นท์นะคะ ก็ว้าวขนาดนี้ละ ยังมาเที่ยวทันนะคะ สวยมาก น้ำหูน้ำตาไหลเลย หมอกมาเต็ม เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะมาสนุกและสวยจริงๆ สุดยอด ไปที่ชอบที่ชอบกับที่นี่ ยอดดอยผ้าห่มปกมี แสงพระอาทิตย์มาแล้ว นี่เขามาแคมปิ้งกัน ที่ดอยผ้าห่มปกนะ เขาจัดการดีนะ อยู่กันสบายๆหลายมุมเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาด เยี่ยมเลย อยากให้มั่ง เย้ ไปได้ละ ใช้เวลาเก็บไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> อย่างเพลิดเพลิน แดดมาแล้วนะคะ สดชื่นแล้วนะคะ วันนี้ เก็บได้เหมือนเดิมประมาณ 50% จากที่แกะมาใหม่ๆ แต่ไม่ใช่ปัญหามันคือศิลปะสตาฟนะคะ โอ้โห สตาฟแม่บ้านเลยนะ เห็นจัดการทำอาหารอยู่คนเดียวเลยนะคะ นี่วันนี้เรามีอะไรบ้างคะ เกี๊ยว มีเกี๊ยวน้ำนะคะ แล้วก็ยังมี กาแฟมุมนี้นะคะ ร้อนๆ มีแซนด์วิชด้วยนะคะ นี่ เรามากับคลุกฝุ่นทัวร์ เพราะว่าทริปนี้ก็กับคลุกฝุ่นทัวร์เนี่ย รู้สึกเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจาก เขาช้างเผือกนะคะ แล้วก็หายไปนานเพราะไปเที่ยวคนเดียว <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาตั้งแต่ ดอยทุเล นะคะจาวาเลคุยหลวง อันนั้น 3 วัน 2 คืนมันมากเลย แล้วตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กันที่ ดอยผ้าห่มปกนะคะ แล้วเดือนหน้าจองทัวร์แล้วด้วย ไป เขาเหม็นนะคะ ออกเสียงยากเขาเหม็นนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราไปเที่ยวกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ดอยผ้าห่มปก แซนด์วิชกินแซนด์วิช โอ้ อ๋อเหรอคะ ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่เอามาไม่หมดนะคะ ก็ถึงเวลาลงแล้วนะคะ 9 โมงจะ 10 โมงเช้าแล้วนะคะ กิ่วลมลานกลางเต็นท์ ที่สูงที่สุดในประเทศไทย ด้านหลังนะคะ นู่นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ ก็ชาร์จไฟได้ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะที่นี่เห็นไหมไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็ จะขึ้นไป ที่ ยอดดอย ผ้าห่มปกนะคะ 3 โมงก่อน 3:50 นะคะ แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ยต้องมีบอกเจ้าหน้าที่นะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยตี 4เจ้าหน้าที่ต้องพาไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์ อยู่หลายส่วนมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ที่รถกระบะมาส่งเรานะคะ ใครขับรถไม่แข็งอ่ะ อย่าเอารถขึ้นมาเองเลย บอกเลยว่าทางทั้งชันแล้วก็ ทั้งเล็ก นะคะ นั่งรถกระบะ มาดีกว่า เขาก็จะมา รับมาส่งลงไปที่ ด้านล่างนะคะศูนย์ ด้านล่างที่เป็น มีน้ำแร่ให้เรา อาบด้วย บางคนก็ขับรถขึ้นมาเองหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ขับรถขึ้นมาเองได้เหรอคะ อ๋อ แต่ว่าทางเล็กมากเลยนะคะ เล็กและชันนะคะระมัดระวังด้วย ตรงนั้นก็เป็นลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์ขึ้นไปนู่นก็ลานกลางเต็นท์แถมมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ชอบอะที่เนี่ย สนุกดีก็ มะนาวได้ขึ้นไปนะคะ ตอนเย็นชมแสงพระอาทิตย์เย็น แต่ว่าตอนเช้าไม่ได้ไป เพราะว่าเข่าเจ็บ แล้วก็เก็บไว้ด้วยไว้วันหลังเรามาใหม่ตอนนี้เราก็ต้องบ๊ายบาย กิ่วลมลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ <laughs> ดอยผ้าห่มปกนะคะ เขาที่สูงเป็นอันดับ2ของประเทศไทยด้วย แต่เราเดินแค่ 3.5 4 กิโลเมตรนะคะ ไปกลับ 8 กิโลเมตร ชันเล็กน้อยนะคะ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งขาขึ้น แล้วก็ลงประมาณ1ชั่วโมงนะคะ สนุกมาก วันหลังก็จะมาอีกแน่ๆ เดี๋ยวเราลงไปแช่น้ำแร่นะคะ แล้วพบกัน วุ้นตอนนี้เราลง แน่นเป็นปลากระป๋องเลย แต่ว่า ปลากระป๋องนี้น้อยกว่าข้างหลังนะ ข้างหลังนี่บันเทิงกันเลย บ๊ายบาย ดอยผ้าห่ม มาถึงแล้วนะคะ ลงมาถึงแล้ว โอ้ยสบายวันนี้ เราก็ไปอาบน้ำกันก่อน แล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ อาบน้ำเราก็เตรียมตัว ขึ้นรถเดินทางกลับแล้วนะจ๊ะ โอ้ยทำไมเหมือนแบบว่า รถคุณแม่บ้านเลยนะ ของเยอะเราก็แวะกินข้าวซอยกันก่อนนะนี่เป็นร้านเดียวของหมู่บ้านเขาเลยหรือเปล่าเนี่ย รถตู้เราของกุ๊กฝุ่นนี่มา4 คันนะคะ ก็มาจุกกันอยู่ร้านข้าวซอยตอนนี้
ตอนที่
ก่อนที่จะขึ้นรถแล้วกลับกรุงเทพ